ผมอุตส่าห์ฝากบอกกับ
ครับ
เจ๊ว่าเดี๋ยว
วันนี้เราพาเพื่อนนะครับ มาดูระบบสุขาภิบาลนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เป็น ระบบ ท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างหน้านะครับ เราจะใช้ตัว สี่สิบห้า นะ เราจะไม่ใช้ตัว เก้าสิบ นะครับ เห็นอย่างตรงนี้เนาะ ก็จะงอลงมานะครับ มาถึงตรงข้างล่างนะ แล้วส่วนตรงนี้เป็นท่อน้ำดีนะครับ ท่อน้ำดีเนี่ย เราใช้ความหนาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เพราะเนื่องจากว่ามันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้ดินเราก็ต้องเพิ่มความหนานิดนึง นะครับ เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้เองเนี่ยนะ เวลาเรา service หรืออนาคตข้างหน้าเนี่ย มันก็จะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ทำ ต่อ ไว้แบบนี้แล้วก็ทิ้งไปด้านนอก ตัวที่สองคือเป็นระบบของชักโครก ระบบของชักโครกเนี่ยนะ เราก็เหมือนเดิมเราใช้ตัว สี่สิบห้า เหมือนกันสองตัวเห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยพระเอกเลยก็คือตรงนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าท่อหายใจนะครับ คือเชื่อมต่อมาจาก ตัวข้างล่าง เชื่อมต่อมาจากตรงนี้นะครับ นะ เพื่อที่จะต่อตัวนี้ออกไปด้านนอกนะครับ ตรงนี้เป็นที่ถังแซก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดตั้งถังแซกตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมา เป็นตัว ท่ออาบน้ำนะครับ ท่อเดนนะครับ ฟอร์เดนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะ ตรงข้องอนี้นะครับ เราจะโค้ง เก้าสิบ แต่ใช้ตัว สี่สิบห้า สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป เป็นของ ตัวต่อไปนะครับ เป็นของ อ่างล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ แล้วก็ต่อ นะครับ ต่อตัวนี้ออกไป นะครับ ต่อออกไปทางนู้นนะ ในทีนี้ พอเวลาซิงค์ล้างจานมันลงใช่ไหม เอ่อ มันลงมาเนี่ย มันลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะเป็นสามทาง สามทางคือมันจะเป็น เอ่อ ไหลนะครับ ไหลออกไปข้างนอกอย่างไวเลย ทีนี้ เวลาน้ำมันลงมาเยอะๆนะ มันก็จะมาพัก เป็นแก้มลิง บริเวณนี้นะครับ น้ำจึงผลักดันออกไปด้านนอกอย่างไว นะ นี่ดู มาถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราก็จะตอมต่อ สามทาง วาย ไว้เพิ่ม แรงดันของน้ำ เพิ่มการไหลของน้ำ สามทาง วาย เป็นยังไง เดี๋ยวเราพามาดูนี่ สามทาง วาย หน้าตาเป็นแบบนี้นะ วิธีการต่อเราจะต่อแบบนี้ นะครับ ต่อวางแบบนี้เลย นี่น้ำก็จะไหลมานะ แล้วก็ จะมาพักตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ไหล นะครับ อย่างไวเลยนะ นี่เขาเรียกสามทาง วาย นะครับ เพราะฉะนั้น นะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้ก็ต่อต่อออกมาเหมือนกันนะครับ นะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ฝั่งนู้นแบบแกะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้ดินกำลังมานะ เราใช้เป็นดิน อ่าเป็นดินบ้านเรานะครับ เนี่ย เห็นไหมยังมีตอฟางอยู่เลยนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ไม่ใช่ดินเหนียว นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง